All I want, all I want, we and you, been so long, on been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, we and you, been so long, on been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีทาง Facebook ครับ สวัสดีทาง YouTube แล้วก็สวัสดีทาง Twitch สามช่องทางไลฟ์สดยิงออกพร้อมกันวันนี้นะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU เหมือนเดิมครับ ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU และทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU นั่นเอง ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต Lazada Shopee Mercular ไม่ผ่านบัตรเครดิต อยากได้วงเงินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ผ่านผ่อนโดยไม่ใช้บัตรอะ This Shop เงิน Thunder ของใหม่ทุกอย่าง ประกันเต็ม สาม ปีครับ มีปัญหาเปลี่ยนสวนภายใน หก เดือนจาก iHAVECPU บริการหลังการขายก็เป็นอย่างที่เคยเป็นมาแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยเอง <laughs> ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วย รับสินค้าได้เองที่รามอินทรานครนายก Walk in มาประกอบนครนายกก็ได้ Walk in มาประกอบที่รามอินทราก็ได้ แล้วภายในเดือนมิถุนายนนี้เดี๋ยวเจอกันอีก สอง สาขาครับ บางพลัดกับสายสี่เดี๋ยวเราเจอกันนั่นเองเนาะของทงของแถมทุกอย่างเสื้อแถมทุกเครื่องแผ่นเพลทแถมทุกเครื่อง Wi-Fi แถมทุกเครื่อง แต่ถ้าซื้อพร้อมจอก็จะแถมเมาส์คีย์บอร์ด แล้วก็หูฟัง แล้วเร็วๆนี้เจอกับแบรนด์ iHAVECPU นั่นเองนะครับ ส่งครบทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยออนไลน์ตรงนี้เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ หกสิบ กว่าเครื่องมั้งจำไม่ผิด หกสิบห้า เครื่องรวมถึงไปรามอินทราเป็น สิบ เครื่องวันนี้ฮะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไป ราคาหมื่นกว่าบาท หมื่นสองพัน ก็มีที่เป็น onboard หรือว่าจะหลายแสนก็มีที่ iHAVECPU นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ประกอบได้ทุกงบทุกราคาที่ลูกค้าต้องการ ถามตัวเองครับว่ามีงบเท่าไหร่ ถามต่อไปว่าจะเอาไปทำอะไรนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเลือกให้ตรงสเปค เลือกให้ถูกใจ แต่ custom custom จะเคสขาวเคสดำชุดน้ำปิดชุดน้ำเปิดได้หมดที่ iHAVECPU นั่นเองนะครับ โอเค ตามนี้เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างใส่ไปให้หมดตรงนี้ เครื่องอย่างเดียวอยู่ตรงนี้ครับ มีบางเครื่องเนี่ยอันนี้รอไปที่รามอินทรานั่นเองรอไปที่รามอินทราคือรถ iHAVECPU ก็คือลูกค้าส่วนใหญ่ก็อาจจะโอนมัดจำนะครับโอนมัดจำ สามพัน อย่างเงี้ยแล้วก็ไปรับเองที่รามอินทราหรือว่าจะโอนเต็มแล้วก็แจ้งว่าไปรับเองที่รามอินทราประกอบตอนเช้าสมมุติสั่งมาสี่ทุ่มสมมุติสั่งมาสี่ทุ่ม พรุ่งนี้ก็ไปรับได้เลย ตอนประมาณบ่ายๆก็ไปรับได้เลยนั่นเองนะครับดังนั้นรวมถึงถ้าเป็นจัดส่งทั่วไปที่เป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแพ็คของคงไม่ต้องสืบอยู่แล้วเพราะผมทำคลิปออกไปประมาณ หลายคลิปละว่า iHAVECPU ใส่ใจด้วยการแพ็คของขนาดไหน ก็การจัดส่งก็จะเป็นแบบ next day ส่งวันนี้ได้รับพรุ่งนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน เครื่องแรกเปิดก่อนเลย โอ้โห เครื่องนี้น่าจะดีที่สุด แพงที่สุดใน ในไหนดีอะในเดือนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เครื่องนี้น่าจะแพงที่สุดในเดือนนี้ฮะสองแสนสองหมื่นห้าพันเดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆสองแสนสองจาก iHAVECPU อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะสุดทุกอย่าง แทบไม่มีที่ตินำทีมโดยตัวเคสรุ่นใหญ่สุด เราอาจจะเคยเห็น Corsair สี่พัน ดี ก็ว่าปกติเป็น Mid Tower หรือว่าอย่างใหญ่ก็ Corsair ห้าพัน ดี แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ Corsair ห้าพัน ดี ไม่ใช่ Corsair สี่พัน ดี เป็น Corsair รุ่นใหญ่สุดคือ Corsair เจ็ดพัน ดี นะครับ เป็น Corsair เจ็ดพัน ดี Full Tower แบบพูดได้เต็มปากว่ามันคือ Full Tower Corsair เจ็ดพัน ดี เคสถ้าเทียบกับหน้าผมประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ใหญ่ ใหญ่มาก เป็น Corsair เจ็ดพัน ดี ตัว Airflow ตรงนี้ Airflow แบบนี้ปุ๊บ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 อย่างนี้เจาะรูอย่างนี้นะครับ ห้า เจ็ด เจ็ดพัน ดี Series ตัวใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณคุณ วิรัตพลด้วยนั่นเอง สองแสนสองหมื่น นะครับ ข้างในเต็มจัดเต็มข้างหน้าตรงนี้เป็น tempered glass แบบบานสวิงนะครับ ไม่ต้องห่วงผมเองก็เดี๋ยวจะเวลาจะส่งก็จะใส่ tempered glass ไปอยู่แล้วนะครับ รวมถึงการอัดพวกแบบถุงลมเข้าไปในนี้ปังๆๆทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับ ซี พี ยู ไอ เก้า ครับ นำทีมโดย ไอ เก้า Gen สิบสอง ครับ ไอ เก้า สิบสอง เก้าร้อย เค สิบหก core ยี่สิบสี่ thread ซี พี ยู ที่แรงที่สุดใน ไอ เก้า Gen สิบสอง ครับ กล่องสวยตัวท็อปสมอยู่แล้ว Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ ใส่เข้าไปแล้ว ไอ เก้า สิบสอง เก้าร้อย เค ครับ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread เนาะ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ Turbo แปด core สิบหก thread ใน P core และ E core อีก แปด core แปด thread ดังนั้น ไอ เก้า จะเป็น ซี พี ยู รุ่นเดียวที่มี E core มากถึง แปด core แปด thread นั่นเอง นั่นคือ ซี พี ยู Intel Core ไอ เก้า สิบเอ็ด สิบสอง เก้าร้อย เค ครับ Motherboard ครับ รองท็อปของ อาร์ โอ จี เพราะว่าตัวท็อปสุดจะเป็น อาร์ โอ จี Maximus แซด หกเก้าศูนย์ Extreme Glacier แต่ว่าตัวนี้เป็น อาร์ โอ จี Maximus แซด หกเก้าศูนย์ ตัว Extreme นั่นเอง ทุกอย่างมีมาเต็มทั้งหมด Wi-Fi หก อี แอล เจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Support ดี ดี อาร์ ห้า ภาคจ่ายไฟคุมทั้งหมด ยี่สิบ กว่าเฟส ภาคจ่ายไฟสังเกตคุมทั้งหมดใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ ห้า ตัว Anime Anime Matrix แอล อี ดี นะครับ ซึ่งคำว่า Matrix แอล อี ดี มันจะมีเอ่อ แอล อี ดี ตัวเล็กๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยๆดวงเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วแสดงผลได้ตามแบบตามปกติเลย แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู Support พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ ครับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen ทู เอ็กซ์ ทู ครับ นี่ แล้วนี่ตัวบอร์ดเต็มๆ ตัวนี้ถ้าการ์ดจอไม่บังเห็นไหมฮะ มันจะมีตัว Extreme ตัวนี้จะมีจอบอก ตัวนี้เป็น อาร์ โอ จี แสดงผล แล้วตัวนี้จะเป็นจุดๆอย่างนี้ แสดงผล อาร์ โอ จี ได้นะครับ นี่มี cover full board เต็ม คือเต็มระบบทุกอย่าง พอเชื่อมต่อด้านหลัง ไปแอบดูได้ไหม พอเชื่อมต่อด้านหลังเห็นไหมครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ไม่มีครับ ไม่รู้จัก ยู เอส บี สามจุดสอง ครับ เห็นไหมเต็ม Gen ทู เอ็กซ์ ทู Thunderbolt เต็ม เอช ดี เอ็ม ไอ เห็นไหมฮะ พอร์ต LAN สอง พอร์ต สิบ กิกะบิต LAN สองจุดห้า กิกะบิต LAN ตัว Wi-Fi หก อี เร็วสุดตอนนี้ แล้วตัวพอร์ตเชื่อมต่อของเสียงเนี่ยจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง แต่ว่าเขาไม่ใช้สีนะ เขาใช้แสงไฟส่องนะครับ ล้ำไปอีกนะครับ ดังนั้นเครื่องนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ การเก็บสายประมาณนี้ การเก็บสายประมาณนี้ อ่าผมให้ดูการเก็บสายประมาณนี้ แบบนี้ครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมนบอร์ด อาร์ โอ จี Maximus แซด หกเก้าศูนย์ ตัว Extreme ใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ มันจะมีจอที่เป็น Mini แอล อี ดี ที่เป็นเอ่อ Matrix อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ แสดงผลแบบ custom ได้ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะติดติดดับดับๆอยู่อย่างนี้เนาะ และข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นจอของ อาร์ โอ จี อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะมีจอบอกอุณหภูมิ เห็นไหมครับ ห้าสิบ องศา ห้าสิบ องศาอะไรเงี้ย ทุกอย่างจะโชว์หมดเป็น โอ เอส ดี ครับ On Screen Display ครับ โชว์หมดทุกอย่าง ซี พี ยู สิบสอง เก้าร้อย เค อาร์ โอ จี Maximus แซด หกเก้าศูนย์ Extreme RAM เป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ ครับ ดี ดี อาร์ ห้า จาก เอ็กซ์ พี จี ตัว Lancer ตัว อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก บัส ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ จาก เอ็กซ์ พี จี ตัว Lancer ตัว อาร์ จี บี ตรงนี้ บอร์ดตัวนี้ค่อนข้างสุดนะครับ Start อะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะครับ ปุ่มเปิดใส่ เอ็ม ดอท ทู เพิ่มได้นะครับ Debug Code อะไรทุกอย่างมีทั้งหมด คือเป็นบอร์ดเป็นรุ่นที่แบบโหต่อไฟแปดต่อไฟเลี้ยง แปด pin ซี พี ยู แปด pin สอง ช่องก็ถือว่าโหดมากอยู่แล้วนะครับ ชุดน้ำครับ ชุดน้ำเป็นหม้อน้ำรุ่นใหญ่ที่สุดจาก Corsair บางคนอาจจะคุ้น iCUE เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite Capellix ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหญ่สุดคือ Corsair iCUE เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Elite Capellix สังเกตดูหม้อน้ำ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หมายความว่ามันไม่ใช่พัดลม ถ้าเป็นพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ มม สาม ตัวก็คือหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม แต่ว่าอันนี้คือหม้อน้ำสามตอน สี่ร้อยยี่สิบ มม ตรงนี้ สี่ร้อยยี่สิบ มม คือมันใช้พัดลมขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรจำนวน สาม ตัว หม้อน้ำจะวางข้างหน้าแบบนี้ เห็นไหมครับ สุดตรงนี้ หม้อน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของ Corsair คือ สี่ร้อยยี่สิบ มม พัดลม สาม ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ มม สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม ดูดอากาศเข้าไปปุ๊บ ซี พี ยู เย็นลงปุ๊บ ตัวนี้เป็นตัว Capellix นะครับ เป็นบล็อก อาร์ จี บี แบบนี้ นั่นเอง ชุดน้ำ สาม ตอน สี่ร้อยยี่สิบ มม เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Elite Capellix การ์ดจอไม่น้อยหน้าครับ iShield by Inno ทรี ดี ครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ครับ สามศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ โฟร์ สี่ พัดลมระบายความร้อน เป็น iShield นะ iShield นี่คือมันจะเป็นแบรนด์ที่แตกออกมาจาก Inno ทรี ดี มันจะเหนือกว่า Inno ทรี ดี นะครับ ตรงนี้จะมีพัดลมตัวที่ สี่ ไม่ร้อนไม่หมุนเป็น เอ็กซ์ โฟร์ ครับ ด้านล่างถ้าช้อนใต้ล่างเราจะเห็น สาม พัดลมระบายความร้อน ไม่ร้อนไม่หมุนเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เป็น อาร์ จี บี ครับ ต่อไฟเลี้ยง แปด pin บวก แปด pin สอง ช่องตรงนี้ต่อเข้าไปเรียบร้อย Power Supply เหลือเหมือนกัน Corsair เอช เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Platinum ตรงนี้ประกัน สิบ ปี หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ประกัน สิบ ปีครับ แปดสิบ plus Platinum จากตัว Corsair เอช เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ อือหือ Power Supply หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ครับ แล้วก็ตัวนี่ Power Supply จะอยู่ตรงนี้นะครับ Corsair เอช เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตรงนี้ แล้วก็ตัว Storage ครับ จะเป็น Aorus Gen โฟร์ เจ็ดพัน เอส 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 ดี ครับ ตัวนี้นอกจากความเร็วที่ speed เจ็ดพัน เมกแล้ว ความจุยังตัวโหดที่สุดด้วย สอง เท หนึ่ง ตัวเห็นไหมฮะ read เจ็ดพัน write หกพันแปดร้อยห้าสิบ จำนวน สอง เท นะครับ ความจุตัวละ สอง เทราไบต์จำนวนกี่ตัว สอง ตัว ดังนั้นเครื่องนี้ความจุ สองคูณสอง สอง ที บี คูณสอง รวมกันเป็น สี่ สุด อืม จบประมาณนี้ เครื่องนี้จบเรียบร้อยครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน จาก iHAVECPU ครับ ประกอบโดย iHAVECPU จะมีแผ่น plate ตรงนี้นะครับ ดังนั้น สองแสนสอง ไอ เก้า สิบสอง เก้าร้อย เค Mainboard อาร์ โอ จี Maximus แซด หกเก้าศูนย์ ตัว Extreme นะครับ แล้วก็ แรม สามสิบสอง กิกจาก เอ็กซ์ พี จี ตัว Lancer การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ จาก iShield by Inno ทรี ดี Storage สี่ เท แบ่งเป็น สองบวกสอง จาก Aorus Gen โฟร์ เจ็ดพัน เอส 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 ดี Power Supply เป็น Corsair เอช เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Platinum ชุดน้ำ Corsair ไอ คิว เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Elite Capellix ตรงนี้ สองแสนสองหมื่น เรียบร้อยครับ จาก iHAVECPU คราวนี้สังเกตดูว่าถ้าเราเปรียบเทียบตัว Corsair เจ็ดพัน ดี ที่เป็นตัว Full Tower ตรงนี้ กลับกลายเป็นดูเคสแบบปกติที่เป็น Mid Tower เราจะเห็นทุกอย่างนี่เล็กไปหมดเลยนะครับ เรากลับมาดูเครื่องปกติกันบ้าง เอาเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้ก่อน สเปคไม่โหดมาก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน แต่เติมไปเยอะเขาว่าเติมไปเยอะของเขาคือเขาคืออัปเกรดบอร์ด อัปเกรดเคส เพิ่มชุดน้ำ เพิ่ม Lian Li เปลี่ยนแรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จบที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัวเคสเปลี่ยนเป็น เอ็น แซด เอ็กซ์ ที เอช ห้าหนึ่งศูนย์ ตัว Flow นะครับ ตัว Flow ขาวตัดดำมีรูตรงนี้เลยชื่อว่าตัว Flow เพราะปกติแล้วมันจะมีหน้าเรียกคือตัว Matte มันจะเป็นหน้าทึบ แต่ว่าอันนี้คือหน้ารูแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้พัดลม สอง ตัวจะเป็นของชุดน้ำระบบปิดครับ Cooler Master Master Liquid เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี White Edition หม้อน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ผมลืมบอกไปว่าตัวเคส เอช ห้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ support แค่หม้อน้ำ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม นะครับ มากสุดนะครับ อาจจะได้ สองร้อยแปดสิบ มม แต่ว่า สามร้อยหกสิบ มม ไม่ได้นะครับ ซี พี ยู ครับ ไอ ห้า ครับ เจ็ดสิบสอง ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo Motherboard ถูกเปลี่ยนเป็นเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี บี หกหกศูนย์ เอ็ม ตัว Motra Wi-Fi ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว Motra Motra คือมันจะเป็นภาคจ่ายไฟแล้วก็ Heat Sink จะเป็นสีเงินนะครับ เป็นบอร์ดสีเงินที่ราคาสวยจาก เอ็ม เอส ไอ นั่นเองตรงนี้ เอ็ม ดอท ทู Armor อะไรอย่างนี้มีทั้งหมดครับ ซี พี ยู ใส่เข้าไปแล้ว เมนบอร์ดบอกแล้ว แรม สามสิบสอง กิกครับ จาก Corsair สีขาวด้วย Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล ครับ การ์ดจอเป็น พี เอ็น วาย GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ครับ แรม แปด กิก ตกแต่งสวยงามด้วย Lian Li Streamer Plus แปด pin ซี พี ยู เอ่อ แปด pin ตัวการ์ดจอครับ แปด pin สอง ช่องตรงนี้ ใส่ช่องเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเกินไว้ แล้วก็ Motherboard จะเป็น ยี่สิบสี่ pin ตัวนี้จาก Lian Li Streamer Plus นั่นเอง Storage เป็น SATA ครับหนึ่งเทราไบต์ Read Speed สามพัน นะ เป็น Gen สาม อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตกแต่งสวยงามด้วยพัดลมจาก Cooler Master ตัว Single Flow ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ อาร์ จี บี นี่ ใช้แค่เหลือตัวหนึ่งนะ เพราะว่าใช้ใส่ได้แค่ สอง ตัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เป่าออก เป่าออกตรงนี้ ซี พี ยู ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ Motherboard เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี บี หกศูนย์ เอ็ม Motra Wi-Fi ดี ดี อาร์ โฟร์ แรม สามสิบสอง กิกจาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล การ์ดจอเป็น พี เอ็น วาย GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ชุดน้ำ สอง ตอน Cooler Master เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี White Edition Power Supply Antec Atom บี หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ดังนั้นเครื่องนี้จะเป็นขาวตัดดำ เมนบอร์ดสีเงิน ชุดน้ำสีขาว แรมสีขาว ตกแต่งสวยงามด้วย Lian Li Streamer Plus ขาตัดดำสวย เครื่องนี้สวยจริงนะครับ สวยจริง ต่อไปฮะ เจ็ดหมื่นห้าพัน โอเค เจ็ดหมื่นห้าพัน จาก iHAVECPU ครับ เครื่องเน้น performance จริงๆ แล้วไม่ค่อยไม่เน้นก็สวยนะ สวยเลยอ่ะ เอางี้ดีกว่านะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน มีอะไร ตัวเคสไม่มีอะไรเลย เคส Dark Fat ดี เค สามห้าสอง ปกติ หน้าสามพัดลม sink ไฟอะไรกันหมดละ หน้าสามพัดลม หนึ่ง สอง สาม หลัง หนึ่ง พัดลม ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด ครับ ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ แปด core สิบหก thread ใน P core มี E core อีก สี่ core สี่ thread กลายเป็น สิบสอง core ยี่สิบ thread ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ ครับ สิบสอง core ยี่สิบ thread Motherboard ASRock ครับ แซด หกเก้าศูนย์ ชิปเซ็ต แซด หกเก้าศูนย์ และเป็นตัวที่ขายดีตลอดกาลของ ASRock คือตัว Steel Regent ตรงนี้ Steel Regent โลโก้ Steel ชัดเจนตรงนี้ อลูมิเนียม cover ทั้งหมดครับ ภาคจ่ายไฟ เอ็ม ดอท ทู Armor ทุกอย่างมีทั้งหมด แล้วเป็นเมนบอร์ดตระกูลที่ขายดีที่สุดของ ASRock อยู่แล้วคือ แซด หกเก้าศูนย์ Steel Regent ตรงนี้ หรือว่าใครที่งบน้อยกว่านั้นอาจจะไป บี หกหกศูนย์ Steel Regent ประมาณนี้นะครับ แรม สิบหก กิกจาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี ตัว อาร์ เอส สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไฟ หก โซนปึ๊บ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 หกโซน แค่เดียวหกโซนก็สวยแล้วนะครับ อย่างนี้ ชุดน้ำสองตอนครับ ไอ ดี Cooling Zoom Flow สองสี่ศูนย์ เอ็กซ์ ที ลูกค้าไม่ใช้ Stock Cooler ครับ ใช้หม้อน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม ชุดน้ำระบบปิดจาก ไอ ดี Cooling Zoom Flow สองสี่ศูนย์ เอ็กซ์ ที หม้อน้ำวางหน้าแบบนี้ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม นั่นเองนะครับ การ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ตัว เอ็ม เอส ไอ ตัว Ventus สาม พัดลม ระบายความร้อนนะครับ ตัว สาม พัดลม แถมที่ค้ำการ์ดจออะไรมาอย่างนี้ เรียบร้อย Power Supply Gigabyte ครับ พี แปดห้าศูนย์ จี เอ็ม Gigabyte พี แปดห้าศูนย์ จี เอ็ม แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ประกัน สิบ ปี ถอดสายได้หมดทุกเส้น Fully Modular ครับ ประกัน สิบ ปี จ่ายไฟ Single Rail ด้วย ก็คือรางเดี่ยว สิบสอง โวลต์นั่นเอง เนาะ คราวนี้ Storage ก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี Black ครับหนึ่งเทราไบต์ Read สามพันหกร้อย เมก จบแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ ไอ เจ็ด สอง เจ็ดร้อย เอฟ ครับ สิบสอง core ยี่สิบ thread Motherboard ASRock แซด หกเก้าศูนย์ Steel Regent RAM สิบหก กิกจาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี ตัว อาร์ เอส การ์ดจอเป็น เอ็ม เอส ไอ ตัว Ventus ทรี เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ชุดน้ำระบบปิด สอง ตอน ไอ ดี Cooling Zoom Flow สองสี่ศูนย์ เอ็กซ์ ที ครับ ตัว อาร์ จี บี Power Supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Gold จาก Gigabyte Storage หนึ่ง เทราไบต์จาก ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี หนึ่ง T Read Speed สามพันหกร้อย เมก โอเค ผมพูดช้าไปแล้วนะ ผมพูดเร็วได้ <laughs> ต่อไปฮะ ต่อไปน่าจะเป็นเครื่องที่ผมเคยไลฟ์สดไปแล้ว ลูกค้าบอกว่าขออัปเกรด ที่จริงแล้วเครื่องนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน กว่าบาท แต่ว่าลูกค้าขอเพิ่มเติมคือชุดน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรเลยกลายออกไปเป็นเครื่องนี้นะครับ เคส Dark Fat ดี เค สามห้าสอง Plus สีขาวเหมือนเดิม ตรงนี้เป็น Temper Glass สาม พัดลมนะครับ หน้า สาม พัดลม หนึ่ง สอง สาม หลัง หนึ่ง นะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ เหมือนเดิม ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread สี่จุดสี่ ครับ Motherboard เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม บี ดี ดี อาร์ โฟร์ ตรงนี้ RAM สิบหก กิกจาก Rip เอ่อจากตัว G-Skill ตัว Ripjaw การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สาม ศูนย์หกศูนย์ ครับ แรม สิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต คราวนี้ต่อไปฮะ ตัว power supply ก็จะเป็น Antec Atom บี หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze คราวนี้มีคำถามคือว่าลูกค้าเพิ่มเติมคืออะไรครับ ชุดน้ำจาก Enermax ครับ Enermax Liqmax สาม เอ อาร์ จี บี หม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร วางหน้าตรงนี้ ประกอบโดย iHAVECPU วางหน้าตรงนี้ หม้อน้ำนะครับ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม พัดลม วางตรงนี้ ดูดอากาศเข้าจากช่องนี้ มาเข้ามาเปิ๊บเข้าไป ดังนั้นก็เครื่องนี้ใช้ Stock Cooler Intel Stock Cooler จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน โดยประมาณนี้ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย โดยประมาณ แต่ว่าลูกค้าเพิ่มชุดน้ำสามตอนจาก Enermax ตรงนี้จะจบที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จาก iHAVECPU เครื่องนี้ขาวตัดดำข้างใน ต่อไปฮะ เป็นเครื่องที่น่าจะคุ้มงบได้ราคาโอเคพอสมควรครับ กับเครื่อง อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ห้า เครื่องนี้ก็คือเป็นเครื่องอยู่ในโปรโมชั่นของ อาร์ เอ็กซ์ ครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ คำว่าคุมคือทุกอย่างนั้นพยายามทำให้เน้น performance ทั้งหมด ดังนั้นเครื่องนี้จะไม่มี อาร์ จี บี เลย นอกจากเคส เคสเป็น Dark Fat ดี เค สามห้าสอง เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม สามพัดลมระบายความร้อน หลัง หนึ่ง พัดลมตรงนี้ แล้ว ซี พี ยู เป็น Intel Stock Cooler เหมือนเดิม กลับมาแล้วเหมือนเดิม ซี พี ยู ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ตรงนี้ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo หก Core สิบสอง Thread Motherboard เอ็ม เอส ไอ Pro เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม บี ดี ดี อาร์ โฟร์ RAM สิบหก กิก จาก Team Group Elite ครับ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ตรงนี้นะครับ การ์ดจอเป็น เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที Radeon ครับ RAM สี่ กิก คือ เอช หกหนึ่งศูนย์ เนี่ย มันรองรับ พี ซี ไอ อี Gen โฟร์ อยู่แล้ว ถ้าเราใส่ หกพันห้าร้อย เอ็กซ์ ที ที่เขารองรับ พี ซี ไอ อี Gen โฟร์ เข้าไปเนี่ย มันจะให้ประสิทธิภาพนั้น มันก็เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ถ้าสมมติเอาไปใส่ Gen สิบ เอาไปใส่ที่มัน support Gen สาม drop ลงค่อนข้างเยอะ Power Supply Antec Atom บี หกห้าศูนย์ ครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze ครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze Storage ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ห้าร้อย กิก Read สามพันหกร้อย เมก นี่คือ Stock Cooler เดิมๆ คำถามคือถ้าลูกค้า อยากได้เดิมๆ Stock Cooler เดิมๆ มีคนถามว่าเอาอยู่ไหม คำตอบคือเอาอยู่ เอาอยู่อยู่แล้ว แต่ถ้าใส่ชุดน้ำหรือว่าใส่heat sink แต่ง มันก็จะเย็นขึ้นกว่าเดิม เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หลัก สิบ องศา สิบ บวกบวก ในสภาวะที่ ซี พี ยู นั้น full load full load หรือว่าทำงานแบบใกล้เคียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างเงี้ย ที่จริงแล้วลูกค้าเลือกเป็น Stock Cooler ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เขาเติมไป เติมก็คือเป็น Enermax สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม แบบนี้นะครับ หรือจะไม่ได้เน้นแบบไม่ได้เน้น performance ขนาดนั้น แต่เขาชอบในความที่ต้องการที่จะ custom ของเครื่องเขาเองให้ออกมาเป็นในเครื่องแบบที่เขาชอบนั่นเองนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไป เครื่องนี้ สี่หมื่นแปดพัน ใช่ไหมเครื่องนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คำถามคือเครื่องนี้ สี่หมื่นแปดพัน ไม่มีอะไรเลย เครื่องนี้ สี่หมื่นแปดพัน ได้ ไอ ห้า สอง สี่ร้อย เอฟ กับการ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ ใช่ไหมครับ แต่เครื่องนี้ได้แค่การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ แต่ราคาแพงกว่าเยอะ ถามว่าทำไมสังเกตดู สอง เครื่องนี้มาแตกต่างกัน เครื่องนี้จะมีตัว เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ด้วย มีบอร์ดใหญ่ด้วย แล้วก็มีตัว Lian Li Streamer Plus คือตัวเติมแต่งค่อนข้างที่จะเยอะทั้งพัดลม Cooler Master ตัว Single Flow ทั้งชุดน้ำสองตอนทั้ง Lian Li Streamer Plus RAM ก็เปลี่ยนเป็น สามสิบสอง กิก นะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างสามารถที่จะอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนได้ตามที่ลูกค้าต้องการ ดังนั้นแล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนอาจจะชอบแบบง่ายๆ performance พี่ผมไม่ได้สนใจว่าผมเอาไปทำงานเอาแบบให้มันใช้งานได้ก็พอบางคนบอกพี่ผมต้องใส่หม้อน้ำสามตอนเพื่อเพิ่มความสวยงามเพิ่มความเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่บางคนบอกพี่ผมมีเครื่องเดียวผมจะเอาไปใช้กับห้องที่เป็นเป็นโทนขาวขาวตัดดำผมชอบแบบนี้ได้ทุกอย่างตามใจลูกค้าหมดนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน อย่างนี้คือเอาไปตามงานที่ลูกค้าต้องการอย่างที่ผมอธิบายไปต้นคลิปตามงานตามเงินนั่นเองนะครับ ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ แบบนี้ ชุดน้ำสองตอน ไอ ดี Cooling ทู Flow สองสี่ศูนย์ เอ็กซ์ ที แบบนี้ Motherboard ASRock แซด หกเก้าศูนย์ Steel Regent RAM สิบหก กิก Corsair Vengeance อาร์ จี บี ตัว อาร์ เอส การ์ดจอ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แบบนี้ หรือว่าจะสุดสุดแบบไม่รู้จะไปทำอะไรคราวนี้ผมก็ไม่กล้าถามลูกค้าว่าเขาจะไปทำอะไร Corsair เจ็ดพัน ดี ตัวใหญ่แบบนี้ก็ได้ แบบ Full Tower แบบนี้ก็ได้ ซี พี ยู ตัวที่แรงที่สุดของ ไอ เก้า สิบสอง เก้าร้อย เค ตัวนี้ก็ได้ สิบหก core ยี่สิบสี่ thread ตัวนี้ก็ได้ ตัวเมนบอร์ด สุดแล้วของ อาร์ โอ จี เป็นรองแค่ Extreme Glacier Extreme Glacier คือที่เป็น monoblock อะที่ผมเคยไลฟ์สดไปอะครับ ที่เป็น full cover เป็น monoblock ทั้งหมด แล้วแบบระบายความร้อนด้วยน้ำอะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นบอร์ดแบบปกติ รองรับ sink ลมชุดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่คือตัวที่ดีที่สุดจาก ASUS ครับ ตัวที่ดีที่สุดจาก อาร์ โอ จี ครับ อาร์ โอ จี Maximus หกเก้าศูนย์ Extreme ฮะ คงไม่ต้องพูดมากเรื่องแบบเรื่องฟังก์ชันต่าง มันพูดไม่ไหวไม่ไหว มันเยอะจัด ดังนั้น ซี พี ยู คือดีที่สุด เมนบอร์ดคือตัวดีที่สุดที่เป็น sink ลมอย่างนี้ RAM สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ การ์ดจอเป็น สามศูนย์เก้าศูนย์ จาก iShield by Inno ทรี ดี และ His เอ่อตัวชุดน้ำระบบปิดเป็นตัวที่รุ่นใหญ่ที่สุด เป็น iCUE เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Elite Capellix คือหมายถึงว่าเป็นหม้อน้ำขนาด สาม ตอน สี่ร้อยยี่สิบมิลลิเมตรถ้าถามว่าดีกว่านี้มีรุ่นเดียวคืออะไรครับ Elite แอล ซี ดี ที่ไม่มีจอนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไม่มีจอ ตัวนี้เย็นสุดดีสุดใหญ่สุดนั่นเองเนาะการ์ดจอ สามศูนย์เก้าศูนย์ ครับ iShield by Inno ทรี ดี ชิปเซ็ตสูงที่สุดของ NVIDIA ตอนนี้ Storage ตัวใหญ่ที่สุดของ Aorus เจ็ด Gen โฟร์ เจ็ดพัน เอส ตอนนี้ เราใช้ทั้งหมด สอง ตัว สอง ที บี สอง ตัว Power Supply อาจจะไม่ท็อปสุด แต่ก็รุ่นใหญ่อยู่ Corsair เอช เอ็กซ์ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Platinum นะครับ โอเค ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เครื่องรวมถึงเครื่องที่ผมไม่ได้ไลฟ์สดอะไร เดี๋ยวตอนบ่ายๆ เดี๋ยวเราเจอกัน test สเปคกันอีกสักงบประมาณสักสามหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวเราเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ